ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดอ่าสรุป เลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะสิบเจ็ดอาจารย์ดังนะครับ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่เก้ากันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออกเจ็ดแปดเจ็ดสามสามเก้า ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดสามนะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาพี่น้องที่พ่อแต้มสรุปให้ ครับตัวร่องมาได้พี่น้องเด้อตัวเด่นบ่มาจากตัวสี่กับแปด นะครับ มาตัวร่องศูนย์หกเก้ามาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ สามเก้า สามเจ็ดเจ็ดสาม อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับ สิบเจ็ดอาจารย์ดังพี่น้อง ชัดเจนแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มสิเริ่มจาก เซียนคนริมทางเด้อพี่น้องเด้อ ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับสองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อตัวเน้น เจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสอง ครับส่วนตัวกันตัวร่องกับเบิงไว้น้ำได้พี่น้องเนาะ เอามากสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับเขาเจ็ดสามตรงๆนะพี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์พี่น้องศูนย์กับหนึ่ง ครับ ลงคะแนนไว้นำพี่น้อง เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ แต่ว่าหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้าครับมักอยู่ที่พี่น้องเบิ่งไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนมากตัวเน้นบ่เขาจักทองพอสังคม ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่งและพี่น้อง ครับอาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งโลด เก้ากับสี่เน้นที่เก้า เก้ากับสี่ สี่ เก้านะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง ครับอาจารย์เหม่งเน้นที่สี่เก้า ห้าเก้าได้พี่น้องเด้อ สองเก้า สามเก้าเลขบอลายหางพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับ ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับสองพี่น้องสามกับสอง สาม สองนะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง พ่อพเน้นในที่แปดสองแปดสามนะพี่น้องเด้อ เอามักตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมก็ขอขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆนะครับเด้อปล่อยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้องเน้นที่แปด แปดกับเก้า ครับลงคะแนนไว้นำพี่น้องมันจะลืม เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับปูพเน้นในที่แปดห้าแปดหกแปดศูนย์แปดสี่ หลักเก่าเข้ามักเข้ากับเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ สี่กับห้าพี่น้อง สี่ ห้านะครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อปูพเน้นในที่ห้าสี่ห้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ครับมามักตัวใดชอบตัวใดกะพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสี่พี่น้องเจ็ดกับสี่ เจ็ด สี่ ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ จับคู่ เด่นที่เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับ เอาตัวร่องเข้ามักเข้ากับพิจารณาเมื่อเอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ครับส่วนจับคู่ตัวกันเบิ้ลก็มีได้พี่น้องเด้อเจ็ดเจ็ดสี่สี่นะครับกันเบิ้ลกันเป่าไว้ นะครับเซียนหนองหาน ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าเน้นที่แปดพี่น้องแปดกับเก้า แปด เก้านะครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นแปดเก้าตัวเดียวเขียนแขนพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูทองนะพี่น้องเด้อ ปูทองงวดที่ผ่านมากับเขาเต็มๆนะพี่น้องเด้อเก้าสาม ครับงวดนี้ปูให้มาเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูดสี่กับหกพี่น้องสี่กับหก ครับ เอาส่วนจับคู่ปูเพิ่นบ่เน้นให้ได้พี่น้องเด้อ เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง ครับปูศรีสะเกษบนล่างวิ่งโลดสามกับสี่เน้นที่สามพี่น้องสามกับสี่ สาม สี่ นะครับ แต่ว่าเน้นหลายตัวเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ปู นะครับเอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ได้พี่น้องเด้อ พ่อแหล่นอนหน้าชุดเต็มนะครับงวดที่ผ่านมากับสามเก้าเข้าตรงๆได้พี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูดสองกับแปดพี่น้องสองกับแปด
อืม
ครับ หาส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่สี่สองหกสอง แปดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับปล่อยปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เขมราชได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาสามเก้าเข้าเต็มๆได้พี่น้องเด้ออาจารย์เขมราชนี่ ธรรมดาเข้ามาหลายงวดแล้วพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสี่พี่น้องหนึ่งกับสี่ หนึ่ง สี่นะครับ หาส่วนจับคู่ตัวเน้นตัวเด่นพี่น้องหนึ่งสี่ห้าสี่หกสี่ ครับตัวกันตัวรองเข้ามาเข้ากับพิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เขมราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเข่าตกกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ก็ยังไม่อยู่ที่สามแปด <laughs> โอ้สามเจ็ด ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดนะพี่น้องเนาะ ครับตัวกันตัวร่องกับตัวกันนะครับน้องหนึ่งหกสองหกนะครับเซียนชัยวาน อย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวในเฮาก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับสามเก้าเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดห้ากับแปดพี่น้อง ห้า แปด นะครับ เอาส่วนจับคู่ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ห้าสองหกสองสองแปดแปดสี่แปดห้าตัวเน้นพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสามแปดเด้อพี่น้องเด้อ ปูสามแปดนะครับ เอาบนล่างวิ่งลูดพี่น้องแปดกับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้องแปดกับศูนย์ แปด ศูนย์ ครับ เลขบอลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดเน้นสี่ศูนย์ห้าศูนย์พี่น้อง คอยเข่าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสามแปดนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายนะพี่น้องเด้อ เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับสามเจ็ดเข้าตัวกลับพี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ เอาส่วนจับคู่ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อสองเจ็ดโอนสองหกสองเจ็ดตัวเน้นนะพี่น้อง ครับตัวกันหนึ่งแปดสองแปดนะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ อัดชุดเตรียมนะพี่น้องเด้อแต่พ่อแต้มเน้นให้สองเจ็ดสองแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้อง พ่อแต้มหนึ่งกับสอง หนึ่ง สองนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพอเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ จะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาบาดนี้พอเตรียมผ้ามานับคะแนนนะพี่น้องเด้อ ครับว่ามีตัวใดหน่อยตัวใดหลายกว่ากันก็สิเห็นเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์มีสองคะแนนนะพี่น้องเด้อศูนย์มีสองคะแนนหนึ่งมีสี่คะแนน สองมีสี่คะแนนสามมีสองคะแนนสี่มีห้าคะแนน ห้ามีสองคะแนน หกมีสองคะแนนเจ็ดมีสามคะแนนแปดมีห้าคะแนนเก้ามีสามคะแนนเด่น สี่กับแปดอีกแล้วพี่น้อง ครับลองนะพี่น้องเนาะหนึ่งสอง หนึ่งกับสองพี่น้องลอง ครับลองกับมาอะไรได้พี่น้องเด้อ จับใส่กันลองมึงนะพี่น้อง สี่กับแปดคะแนนเท่ากันพี่น้องห้าคะแนนเท่ากันนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อบาด ครับเด่นสี่กับแปดรองหนึ่งกับสองเนาะพี่น้องเนาะตามคะแนนนี่ละ ครับคอยเข่าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันสายวิ่งสายหลุดนะครับ หรือว่าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง สวัสดีครับผม